ปลาหมอเรียกปลาเข็งปลาเข็ง
มันผมเลยปลาหมอยล่ะ
บ้านโนนธาตุเป็นบ้าน ที่ ไทเดิ้ง ก็จะมาเอื้อนว่าปลาข้อคือบ้านสำราญบ่ได้นะเตือนปลาช่อนเนาะ
อ๋อปลาข้อ
โอ้ยจะไปขายมันผ่านเขาบ่สื่อเด้อปลาคอปลาคอน่ะ เอาบ่หยอกกันเลย
ข้อต่อไปนะคะ
ครับผม
ก่อนเลี้ยงปลากินพืช เราสามารถปล่อยลงในบ่อได้ทันทีโดยไม่ต้องกำจัดศัตรูปลาอันนี้ประมงคุยไปแล้วนะคะอันเนี้ย ไม่ได้ค่ะ เกษตรกรสามารถนำรำข้าวปลายข้าวแหนแดงผำแล้วก็เศษผักผลไม้เป็นอาหารปลาได้ไหมคะอันนี้ก็คุยไปแล้วคือจริงๆผำเนี่ยเอามาเลี้ยงปลาเอามาอนุบาลลูกปลาเนี่ยรอดมาก แต่ว่าเชื่อไหมว่าเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะเห็นไหมคะใน YouTube
พวกแหแดงพวกอะไรพวกนี้เนาะ
ไม่ผำนี่ราคาแพงตัวนี้แพง ไม่ใช่คนละอย่าง <laughs> ผู้ใหญ่ผำผอพึ่งค่ะ
โอ้ยโคราชนี่เนาะ มาขำมาหำอยู่เนี่ย
ทำ
ข้อต่อไปค่ะควรให้อาหารปลาตลอดทั้งวัน เพื่อให้ปลาโตอย่างรวดเร็วอันนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ ปกติให้อาหารปลาเราให้วันละกี่ครั้งคะ
หนึ่งครั้งครับ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากให้โตก็คือเช้าเย็นแต่ว่า จริงๆตามหลักวิชาการแต่จริงๆบางคนอาจจะ5 วัน หรืออาจจะไม่ให้เลยก็มี ก็ เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบบุฟเฟ่
เปลี่ยนเป็นข้าว
ใช่ไหมคะไม่ที่พูดอย่างเงี้ยค่ะแม่คือบางคนอ่ะที่ว่าเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์หมายความว่าไม่ให้เลยให้ปลาหากินเองปลาก็เที่ยววนเวียนอยู่ในบ่ออาหารอย่าลืมนะคะว่าในบ่อปลามันจำกัดอาหารปลามันจำกัดมัน
ปลาปล่อยปลาปล่อย
ก็มีแต่
บ่อมันผลิตมันมีจุลินทรีย์การเจริญเติบโตของมันมีอยู่แค่เนี้ย แล้วปลาก็วนเวียนหาอยู่แต่ถ้าเราเหมือนเราทำแซนด์วิชปลาทำอาหารปลาให้มันใช่ไหมคะมันก็จะได้ อยู่ตลอดเพราะว่าถ้า ฟางหมักยุบเมื่อไหร่เราก็เติมฟางใหม่โดยเฉพาะที่นี่ทำนาเป็นเมืองทำนาเลยเห็นแล้วว่าทางสองห้องนี่นาข้าว ฟางข้าวเยอะมากเอาเราไม่มีขี้วัวเราใช้ฟางข้าวอย่างเดียวใส่ไว้ในบ่อก็ได้ นะคะ คือจริงๆถ้าว่าการทำแซนด์วิชปลามันต้องใช้ EM แต่ปูนขาวอันนี้ก็ไม่จำเป็นเราเอาที่เรามี เราไม่มีขี้วัวเราก็ใช้ฟางข้าวอย่างเดียวเราไม่มีฟางข้าวเราใช้ขี้วัวอย่างเดียวขี้วัวเราอาจจะแช่เป็นกระสอบก็ได้เนื่องจากว่าถ้าเป็นกระสอบสมมติว่าน้ำมันเขียวเกิน น้ำมันจะเน่าเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยรู้แสดงว่าอบรมหลายรอบแล้วนี่ต้องเก่งแน่เลยนี่เก่งเก่งเก่งมากเลยค่ะ
เคยเลี้ยงปลาหมึกเหรอครับปลาทะเลได้ไหม
วันนี้ก่อนกลับก็ทำอีกสัก
ปลาบึกอะค่ะ
คอกหนึ่งก็ได้
ปลาหมึกปลาหมึกปลาทะเล
อ๋อ ไม่ต้องพูดค่ะมันไม่มี <laughs> เพราะว่าอย่างนี้ก็ผู้ใหญ่ที่ว่าไม่ต้องพูดหมายถึงว่าบอกมันต้องใช้ความเค็ม และมันเป็นจริงๆเชื่อไหมคะว่ากุ้งเนี่ยมันเลี้ยงได้มันเลี้ยงได้กุ้งแต่มันเป็นพื้นที่ห้ามผิดกฎหมาย คือเลี้ยงโดยใช้เกลือเอามา แล้วก็วัดความเค็มได้ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ห้าม ขนาดว่าในแต่ละจังหวัดเหมือนสงขลาสมมติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าเลี้ยงได้ทุกตำบล เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ห้าม ก็มีประกาศเป็นกฎหมายมาเลยว่าพื้นที่ของเลี้ยงได้เนี่ยของตำบลนี้ตำบลนี้แค่นั้นนะคะและเป็นบางหมู่ด้วยซ้ำนะคะ เชื่อไหมคะว่าประมงอยู่ทางโน้นน่ะ บ้านติดทะเลปลาหมึกนี่ ดิ้นดุกดุกดุก ตาใสแจ๋ว เพราะว่าด้วยเราอยู่ติดทะเลเนาะได้กิน พอมานี่ก็มากินแมลงมากินแมงอีก <laughs> ก็สับเปลี่ยนกันไปสดิ้งนี่ชอบมากเลยค่ะ การเลี้ยงปลาหนาแน่นนี่ทำให้ปลาโตดีไหมคะ
ไม่ดีครับ
เพราะจริงๆแล้วก็จะมี ปลากินพืช คิดว่าเลี้ยงได้ต่อไร่กี่ตัวคะ ถามเป็นความรู้หน่อยเผื่อรู้กันค่ะพอรู้ไหมคะ จริงๆไร่หมายความว่าพื้นที่น้ำ ถ้ากินพืชนะคะ 3,000 ถึง 5,000 ตัว อันนี้คือ เป็นการเลี้ยงที่เหมาะสมต่อหนึ่งไร่พื้นที่น้ำนะคะ แต่ว่าถ้าเหมือนปลาดุกอย่างเงี้ยค่ะปลาดุกได้ถึง100ตัวต่อตารางเมตร ปลาดุกเนี่ยมันสังเกตว่าปลาดุกมันจะอยู่เป็นก้อนๆมันจะเวลามันกินอาหารมันจะม้วนกันอยู่เต็มไปหมด เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นถังส้วมที่เป็นปูน ขาวๆอะค่ะเป็นบ่อปูนอะ มันเลี้ยงได้ถึง100ตัว ปลาดุกอะค่ะ มันเลี้ยง มันดีอย่างหนึ่งว่าการเลี้ยงแบบนี้มันจัดการง่ายปลาดุกอะมันจัดการง่ายถ้าเราเลี้ยงอยู่ข้าง คือมันสามารถเลี้ยงใน บ่อปูนบ่อดิน บ่อพลาสติกเราจัดการง่ายเพราะว่าเรา ควบคุมได้เขาเรียกว่าบ่อร้อนนะคะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าตู้ร้อน ถ้าตู้เย็นมันอยู่ในบ้านถ้าตู้ร้อนมันอยู่นอกบ้านก็คือเราตักกินได้ตลอดถ่ายน้ำอะไรก็คล่องเพราะว่ามันง่ายใช่ไหมคะพื้นที่มันน้อย นะคะ ก็ต่อไปค่ะในการปล่อยปลาควรปล่อยปลาลงเลี้ยง ในช่วงเที่ยงวัน ถูกต้องไหมคะ เราควรปล่อยตอนไหนคะ เช้าหรือเย็นก็คืออุณหภูมิมันแต่ว่าถ้าท่าดีคือตอนเช้ามันจะเหมาะเนื่องจากว่าอุณหภูมิ น้ำอะค่ะ มันยังไม่ร้อนอุณหภูมิมันยังโอเคอยู่แต่ว่าถ้าตอนเย็นบางทีอุณหภูมิของน้ำมันเก็บความร้อนมาทั้งวันอุณหภูมิมันก็จะสูง อย่างที่บอกอะค่ะถ้ากรณีแบบนี้เราก็ต้องปรับอุณหภูมิระหว่างถุงกับน้ำในบ่อนะคะไม่งั้นปลามันก็จะน็อกน้ำแล้วก็มันช็อกสังเกตไหมคะเวลาครึ้มฟ้าครึ้ม ท้องฟ้ามืดท้องฟ้าปิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าฝนตกติดต่อปลาจะตาย สังเกตไหมคะปลามันจะตายปลามันน็อกน้ำมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ
เยี่ยมในน้ำไม่พอ
ออกซิเจนในน้ำไม่พอ ออกซิเจนในน้ำไม่พอนี่ สมมุติว่าเราจะให้อาหารถ้าฝนช่วงฝนตกติดต่อกันเนี่ยเราหยุดให้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้อาหาร เพราะว่าปลาน่ะการกินน่ะของปลาน่ะ มันจะลดลง กินอาหารได้น้อยแล้วอาหารก็จะเหลือ ก็เลยปล่อยไปอย่างนั้นแหละค่ะ จนฟ้าเปิดท้องฟ้าเปิดเราถึงจะให้อาหารนะคะ คือต้นทุนที่สูงที่สุดถ้าพูดถึงอาหารนะคะ อาหารปลาต้นทุนสูงสุด แต่เราจะไม่ของเรานี่เราไม่เน้นแบบเลี้ยงแบบพาณิชย์ เราเลี้ยงแบบพอเพียงท่านั้นเราเลี้ยงแบบพอเพียงนี่ เราจะเน้นการอย่างที่ประมงคุยเมื่อกี้ทำแซนด์วิชปลาหรือว่าให้กินพืชผักอะไรเศษต่างๆ ในฟาร์มในบ่อของเรานะคะ ก็ยังเชียร์ยังไงก็ยังกลับมาแหนแดงเดี๋ยวถ้ามียังไงแล้วเดี๋ยวประมงจะเอาเข้ามาให้ นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ควรงดอาหารปลาก่อนจับขายเป็นเวลา1 วันก่อนจับขาย ใช่หรือไม่อันนี้ถูกไหมคะ ใช่ค่ะถูก งดการให้อาหารก็คือปลามันก็จะไม่เครียด
ไปจับก่อนบ่
แล้วก็ มันปลาเราขายแล้วไม่จำเป็นต้องกินอาหารแล้วนะคะ
โอ้ คนไปจับก่อนนะ ไม่ใช่ ไปจับก่อนเลยมั้ง
ฟาร์มเลี้ยงที่ดีบ่อที่ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำควรมีการเตรียมบ่อและอุปกรณ์อย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์น้ำใช่หรือไม่
ครับ
ใช่ อันนี้ต้องเตรียมบ่อนะคะ เตรียมอุปกรณ์ อันนั้นหมายถึงว่าเรามีน้ำที่จะถ่ายเทเข้าออกอะนะคะ แต่ว่าของเราด้วยกรณีของเราก็ต้องเลี้ยง เราก็ต้องปรับไปตามที่เรามีอะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ประสบความสำเร็จนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ความเลี้ยงที่ดีควรมีระบบจัดการขยะที่ดี ถังขยะควรมีฝาปิดมิดชิดใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ นี่ถ้าหลังนี่คิดว่าน่าจะได้20ทุกคนจะได้เต็มทุกคน มั่นใจมากเลยค่ะ
ว่าข่อยว่า มั่นใจ
มั่นใจมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหลังจาก นี้ค่ะ เดี๋ยวก็เก็บ เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อ ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวประมงจะต้องเอาไปกรอกข้อมูล อันนี้ โครงการนี้ของเราหมายถึงว่าวันนี้เราทำ จบสิ้นกระบวนการของเราแล้ว ตอนแรกประมงว่าจะลงไปดูบ่อแต่ว่าน่าจะไม่ลงไปแล้วแหละ เพราะว่า เดี๋ยวก็เข้ายังไงก็ต้องเข้ามาเยี่ยมแน่นอน เพราะว่าผู้ใหญ่ก็วัดพิกัดให้หมดแล้ว นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทุกบ่อน้ำต้องเพียงพอนะคะ ท่านผู้ใหญ่ หัวเราะอีกผู้ใหญ่
น้ำน้อย
โอ้น้ำเยอะครับ
ไม่เพราะว่าตอนนั้นถามแล้วผู้ใหญ่ต้องคัดคนที่บ่อ
ไม่ผมคัดเฉพาะที่น้ำเข้าเต็มบ่อครับ
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่อะไรหรอกประมงเวลาประเมินเวลาประเมินเนาะเวลาประเมินก็อยากให้มันโอเคเพราะวันหลังโครงการเราก็ถ้ามีโครงการถ้าที่นี่ทำดีเราก็จะได้ดึงโครงการอื่นเข้ามาอีกนะคะเหมือนที่นี่เหมือนผู้ใหญ่โอเคมากเพราะว่าบอกว่าผู้ใหญ่ช่วยวัดพิกัดถ่ายรูปบอกให้ประมงหน่อยนะคะก็จัดการให้หมด ก็ขอบคุณมากๆเลยก็ถือว่า ผู้ใหญ่ให้ความร่วมมือดีค่ะประมงไม่ต้องทวงหลายรอบแสดงว่าผ่าน
ไม่งั้นคงไม่ได้ตำบลเข้มแข็ง
ใช่
เออ
ค่ะ เพราะว่าเห็นอยู่ค่ะว่าโนนธาตุนะคือตอนแรกก็ไม่ได้รู้จักนะคะได้ยินโนนธาตุโนนธาตุแต่ไม่มีโอกาสเข้ามาก็ต้องตอนประกวดตำบล ก็ได้เข้ามาเราก็ได้เข้ามาแล้วก็มาเห็นเขาร่วมมือร่วมแรงกันดีมากที่นี่เนื่องจากว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็คือทางอบต ก็พร้อมและชาวบ้านก็พร้อม ก็เลยว่าได้ระดับ รางวัลระดับประเทศก็ถือว่าสุดยอดแล้วเลี้ยงฉลองหรือยังคะผู้ใหญ่
เลี้ยงไว้ไหมครับ
เดี๋ยวอ๋อเลี้ยงทำไมไม่บอกประมงมั่งอะคะไม่ประมงจะได้มากินบ้าง
เอาบ้านนี้บ่เลี้ยงบ่ประมง
<laughs> แต่ว่าถามท่านนายกอยู่ตอนนั้นที่เขาไปรับรางวัลกันนะคะก็ยังไงก็ยินดีกับพี่น้องโนนท่าทุกคนนะคะเพราะรู้ว่าโนนธาตุก็เป็นตำบลเข้มแข็งเราคิดว่ารางวัลมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้เพราะต่อไปเวลาประกวดทำอะไรอีก ให้ผู้นำร่วมมือร่วมใจกันชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันโอกาสที่จะได้รางวัลนะมันมีวันนี้อาจจะเรื่องไอทีเนาะไอทีต่อไปอาจจะเป็นเรื่องไม่แน่ใจดูประมงมาใหม่ไม่แน่ใจว่าได้รางวัลอะไรมาบ้างแต่รู้ว่าผู้ใหญ่นี่รางวัลเน็ตทองคำใช่ไหมคะปี66อ๋อนี่เพิ่งได้มานี้นะว่าผู้ใหญ่ได้ปียังไงก็เห็นแล้วติดอยู่ที่หน้าที่อำเภอที่ตรงนั้นนะคะที่ทำเนียบยังไงก็ยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ใส่คนละจักชุด โอ้
อันนี้รูปถ่ายยังไม่ได้เช็คเลยผู้ใหญ่ถ่ายประมงสวยได้ยังคะผู้ใหญ่
สวยแล้วครับ
เพราะว่าประมงอาจจะสวยสุดของสำนักงานอยากจะบอกว่า สำนักงานประมงอำเภอหนองสองห้องประมงสวยสุดเนื่องจากว่ามีอยู่คนเดียวเท่านี้นะคะ คือ
ได้
ใช่ค่ะก็คือถ้าเข้าไป มาหาบอกว่ามาหาประมงอำเภอจะบอกว่าอ๋อถ้าสวยสุดก็ต้องคนนี้ละค่ะเนื่องจากว่าไม่มีใครแล้วนะคะ
ประมงอำเภอนึกว่าจะผมขาวอายุมาก
อ๋อนี่ ก็ขาวแล้วค่ะ
ใกล้เกษียณอะไรเงี้ย
ประมงที่จริงอะเหลืออีก4 ปีค่ะแต่ว่าด้วยไปเกิดเดือนธันวา
อ๋อ ครับ
ก็เลย อันนี้มาลู
ยังหน้าตาดูเด็กๆอยู่เลย
กอายา คือลูกชายก็อยากให้มาอยู่ให้แม่มีความสุขเพราะว่าตอนอยู่นู่นอะด้วยขับรถตี
<laughs> ครับ เออ
2อะไรแบบนี้เราก็ไม่โอเค
ท่านประมงครับเพราะว่าของเรามันดูแลกี่อำเภอครับ
2 อำเภอค่ะประมงสองห้องกับเปือยน้อยจับคู่กัน เปือยน้อยเปือยน้อยนี่มันไม่มีตำแหน่งอะค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยเขาก็เลยพ่วงให้สองห้องว่ามันเป็นอำเภอติดกันคืออำเภอ
แล้วทีนี้เราไปควบคุมข้ามจังหวัดมันดูได้เลย
ไม่เปือยน้อยก็เป็น คนละอำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อืม
อ๋อเรา ทั่ว
ทั่วอำเภอ ค่ะ อันนี้เดี๋ยว เก็บนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ เดี๋ยวขอ
เอางี้ท่านเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเอกสารที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยให้ผมไปรับผิดชอบ
ได้อย่างนั้น
เพราะว่าถ้า
แล้วผู้ใหญ่ก็เอาไปให้ประมงนะคะ ได้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรา
เพราะว่าตอนนี้เอกสารไม่ครบหรอก
ขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แล้วยังไงอยากฝากว่าถ้า คือโครงการนี้ค่ะ เดี๋ยวจัดซื้อยังไงประมงก็จะนัด รับที่นี่แหละ รับพันธุ์ปลารับอาหารที่นี่
ย่าง
แล้วก็อยากให้โครงการอย่างน้อยๆถึงมันไม่สำเร็จมากมายก็น้องประมงคัดเลือกแล้ว ประมงคัดเลือกโนนธาตุที่จริงมันมีอยากจะบอกผู้ใหญ่ว่ามันมีบางที่ พร้อมกว่านี้ อันนี้นะคะ อันนี้บอกตรงๆ พร้อมกว่านี้ แต่ประมงก็เลยว่าโนนธาตุประมงมาเห็นโนนธาตุวันที่เขา present เห็นผู้นำอะไรเขารวมกันดี
อืม
ก็ยังนึกว่า
ไม่ของผมพร้อมทุกอย่างเลยครับ
ก็เลยว่าโนนธาตุก็เป็นตำบลที่ไม่ธรรมดา ก็เลยบอกประมงก็เลยโทรหาผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะ เห็นไหม ที่จริงประมงโทรหาใครก็ได้ แต่ประมงก็โทรหาผู้ใหญ่
ไม่ครับนั่นประมงครับผมไม่ได้พูดเก่งแล้วก็ไม่ได้พูดว่าตัวเองเก่งนะ อธิบายให้ฟังเลยนะผมเป็นประมงอาสามาตั้งแต่ปี64โอ้
น่าจะก่อน
ปี6
นะคะ ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือแบบคำขอขึ้นทะเบียน เดี๋ยวจะ
ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมรับผิดชอบครับของนนท่าครับหมู่ 9
อันนี้ของหมู่สีก็จะรับผิดชอบทำแล้วก็จะไปส่ง
คืออย่างนี้ค่ะกรอก
ครับเพราะว่าวันนี้ไม่พร้อมแล้วครับ
อะไรที่กรอกได้ก็กรอกไปกรอกไม่ได้ประมงจัดการให้หมด เพราะว่า รายละเอียดบางทีด้วยประมงไม่ได้ทำตัวอย่างให้ บางทีก็อาจจะทำไม่ถูกแต่ว่าที่สำคัญลายเซ็นต้องครบ
ไม่ท่านคือ ใบมอบอำนาจที่ว่าเจ้าของแปล
ใบอนุญาตใช้ที่ดิน แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ปลาได้อาหารปลาเมื่อไหร่ประมงก็จะประสานมาผ่านมาทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ครับผม
แล้วก็นัดรับที่นี่
ครับ
นะคะอีกทีหนึ่ง
จะผ่านผู้ใหญ่บ้านฟังน้ำเสียงแกก่อนนะคะ
อะไรนะคะ
เวลาพูดจะฟังน้ำเสียงแกก่อนนะคะ
ประมาณไหน
มา
แล้ววันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะ ขอบคุณท่านปลัดขอบคุณท่านผู้ใหญ่ดารุณีนะคะ
อดีตประหลัดนะครับ
ที่ได้ช่วยเอื้อเฟื้อสถานที่นะคะและเห็นว่าสถานที่นี้เหมาะ ที่จะได้มาอบรมครั้งต่อไป
เดี๋ยวนะ
นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ครับ
พี่จะฝากกล้องกับ
เดี๋ยว โอ้ตาย <laughs> ลืมบอกไป ขยับครับได้ครับ ขยับออกมาอีกหน่อย เอาแมสออกก็ได้นะครับ กั้นหายใจไว้
เอาหัวเอาน้ำ
เดี๋ยวนะ ให้ดูกัน
ดีใจเนาะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาไปบัตร
ชึกนี่ เอากล้องกลางก่อน เดี๋ยวจะไปลงวิดีโอให้ ใครพูดอะไรก็ออกในนี้หมดเลย
โอ้นินทาไปเยอะเลย
<laughs> อ่ะ
ไปว่าอัดเลย
หนึ่งสองสาม
เอาที่หนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวนะ
เอาที่ห้องมึงสำราญที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ ยังไม่สวย ไม่สวยไม่เอานะ ดูก่อนนะครับ เอาละทีนี้สวยละ เอากล้องท่านประมงก่อน กล้องนี้นะ
ครับ
หนึ่งสองเอากล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามอีกกล้องหนึ่งนะครับ มันจะมีวิดีโอด้วยนะอยู่ตรงนี้ วิดีโอก็ถ่ายนะนี่
ครับ
เปลี่ยนท่าหน่อยครับ อ้าว อ้าวหนึ่งสองสามเอาแบบไหนอีกครับ
เอาสำราญไหมสำราญต้องเป็นหนึ่งไหม
สำราญต้องเป็นหาสำราญค่ะ
เออหาสำราญนะเออ
อ้าวเอาอะไรอีกครับ
เอากลับบ้านแล้ว
ต้องขอบคุณขอขอบคุณนะครับ ท่านประมงอำเภอแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมนะครับ ลงทะเบียนเกษตรกร ลงทะเบียนเกี่ยวกับประมงด้วยนะครับวันนี้
คือเดี๋ยวเราทำ
ถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้อีกนะครับ ทางศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านสำราญหมู่ที่ 4 ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ท่าน